รักป่าสร้างคน 84ตำบลวิถีพอเพียง
84 ตำบลวิถีพอเพียง
เข้าไปถึงแห่งหนตำบลใดตำบลนั้นฟู่ฟ้า
ใช่แล้วมีของดีออกมา
แน่นอน ใช่ครับสร้างเยาวชนของเรานี่เยาวชนของเรานี่เมื่อก่อนเป็นอะไรกันครับเด็กตัดจากขายน่าสงสารชีวิตครับ ลุยป่าจากเ
ดูหน้าน้องๆดูหน้าแล้วก็ดูผิวคุณ
ล่นขี้โคลน
ดำมาก
พาไปแสดงรับเหมาก่อสร้างทุกวันนี้ครับ เป็นยังไงครับ
ดีกว่าเดิมเหรอ
แย่กว่ายิ่งกว่าเดิมอีกครับ ทุกวันนี้ รวมกลุ่มมาตุ้มมาโฮมกันในหมู่บ้าน จากเด็กโนเนมกะโหลกกะลาเป่ากระทุโรงเรียนกันเป่าเมโลเดียนพี่แม่ตีกลองใหญ่ทุกวันนี้จับมาตีกลองชุด
อ๋อ อ๋อ
เจ้าคนนี้เมื่อก่อนเป็นเด็กส่งยานะครับทุกวันนี้เลิก เด็กส่งยาให้พ่อ
ยาอะไรคะ
พ่อขายยานัดส่งยาให้พ่อ
อ๋อ
ทีบจักรยานส่งยานัดให้พ่อทุกวันนี้มาตีกลองทอม นี่ครับ คนนี้เมื่อก่อนอยู่แต่ต่างประเทศไม่เคยอยู่เมืองไทย ไปตามคุณพ่อคุณแม่ตลอดทุกวันนี้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง คุณพ่อดีใจลูกเล่นดนตรี เดี๋ยวหลังจากงานนี้ถ้าได้เงินค่าตัวปุ๊บจะไปโรงพยาบาลยันฮี
ไปทำไมคะ
ไปดัดฟันหน้าครับ
คุณน้องเขาชื่อเฟิร์นปะ
ฮะใช่ครับ
เฟิร์นเฟิร์นหยัน
เฟิร์นหยันนะครับลูกเจ้าของประธาน
ขอโทษครับ
นี่นะครับเขาภูมิใจ
ขอโทษครับ
และทางฝั่งนี้ที่ยืนนะครับ ยืนเป็นอนุสาวรีย์อยู่นี่ ไม่ต้องบอกคนนี้ครับอากาศค่อนข้างจะหนาวครับ
ทำไมคะ
ฟันหน้าออกหนาวฟันออก พูดฟันออกปากเลยนะครับโครงการดีๆซึ่งบอกว่าหลายๆคนนะในจังหวัดสมุทรปราการหลายๆตำบลหลายๆอำเภอเลยบอกว่าอิจฉาเอ๊ะทำไมต้องมาลงตำบลบางหัวเสือ
ค่ะ อือฮึ ใช่ อ๋อแปลว่าตำบลเราอ่ะมีศักยภาพที่ดีทั้งผู้นำแกนนำความร่วมไม้ร่วมมือ
อย่าง อันนี้ได้ต้องบอกว่าเข้าไปไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่น
ใช
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
่ ค่ะ
ซึ่งท่านให้ความสำคัญกับโครงการของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับให้การสนับสนุนไม่ว่าจะไปลงที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อือฮึ
โอ้ดีนะครับให้การตอบรับดีต้องขอขอบคุณด้วยต้องขอขอบคุณทางปตท.
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะแล้วก็เป็นป่าชาวบ้านผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยเขาก็มาร่วมกิจกรรมด้วย
ด้วย ครับ ใช่ครับ
เพื่อผลักดันโครงการเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมายนั่นแหละพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่ครับ และโครงการของทางด้านพี่ตั้มเป็นไงบ้างครับที่ดงขี้ที่บ้านพี่ตั้ม
อ๋อ ดงขี้เหล็ก
ดงขี้เหล็กครับผมละไว้ที่จะเข้าใจ
ถูกต้องดงขี้เหล็กค่ะ
ดงขี้เหล็กเป็นไงครับก็กิจการ
กิจกรรมนะคะก็จะมีการเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะดินน้ำป่านะคะ
อ๋อดินน้ำป่าทำเช่นเดียวกัน
นั่นแหละ ใช่แล้ว
นะครับแต่ของบางหัวเสือที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนาฏศิลป์กลุ่มกีฬานะครับกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เยาวชนรักกันออม
อ๋อ
นี่รวมไปถึงกลุ่มแม่บ้านด้วยนะเข้ามาทำอย่างวันนี้มีแชมป์จากของโครงการรักป่าซึ่งอยู่ในตำบลบางหัวเสือไปประกวดประชันมาได้รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ ประกวดอะไรคะคุณ
ประกวดตำส้ม
ส้มตำ
ทุก
มะละกอ อ๋อ
ตำปลาร้านี่นัวที่สุดนะครับท่านผู้ว่ามากินร้องอื้อหือ
เออคือนี่คือยังไง
ไม่ได้เรื่องเลย อร่อยมาก อร่อยมากๆและตอน
วันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเธอเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือนคนใหม่รักใหม่เลยเธอ จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจที่นะเธอ รักหน่อยรู้หน่อยความรักจากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าได้หายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ หรือฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แข่งได้ยิ่งขึ้นไป แต่เหตุที่ฉัน มีคำฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน รู้ว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ ฉันรักเธอใจ
ขอบคุณครับ
คล้อยท้องฟ้าที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้อยดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์นั้นเริ่มลาจากฟ้าและมีเคยเหมือนกับคนคนนี้นั้นไม่ยัง หายใจ โล ไปเดิมที่สดใสไม่เคย ไป
ไหนละดอก เป็นจังไหนละดอก ไม่ป่า ไม่ป่าไม่จูบให้ในหัวใจแล้วพบไกลยังจำได้บ่ให้ตายังพอหน้าก็ดูแล้วฮะตาข้างบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญาบันทองจบขัดใจแกเข้ามาไว้ทางหัวใจบ่นอคิดหาเด้อความหักแท้มันเป็นจังใด
และยัง
รักเราถึงคราวต้องลา เมื่อก่อนเป็นแฟนเขาลาขึ้นแท่นวิวา หมดหนทางไขว่คว้า รักแล้วไม่คืนกลับหลัง มาตามคำเชิญ เดินละเมอกลับลา เหตุใจที่ต้องสารเจ้า ถิ่นเก่ารักเราแต่หลัง ลีลาลั่นทม ดอกนั้นดูบานสะพรั่ง เด็ดมาแล้วไม่ชังของป่าเพื่อรัก วันลา เธอรักไป แล้วจงเข้าใจใครควร ไม่ก่อกวนคิดชวนในทางชั่วช้า จังหวะขาดเงิน บังอาจต้องวันวิวา ดอกไม้ในป่าช้า ให้มาด้วยความยินดี ด้วยความศรัทธา ถึงวันเธอลายังห่วงลั่นทมน้ำตาเจ้าร่วง เดินอยู่คู่ในกลีบสี ความทรมานคือฉันรับมาเต็มที่ อวยพรให้เธอโชคดีเพียงแต่ฉันนี้ระทม
นี่ละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดลงทั้งงาน ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วย เสียงเพลง